ไม่ว่าคุณจะรวยหรือจน เคล็ดลับปากกา3มิตินี้ก็ใช้ได้ทุกคน คุณกับเพื่อนร่วมห้องอาจจะชอบอะไรที่เหมือนกัน แต่นั่นอาจทำให้เกิดปัญหาได้ ไปก่อนนะ แฮมมิงเวย์ก็น่าสนใจดีนะ ฮะ จำไม่เห็นได้เลยว่าใส่นี่มา ฉันไม่ได้เป็นเชียร์นะ เดี๋ยว นี่กระเป๋าฉันจริงๆเหรอ ฉันนึกอะไรออกแล้ว <laughs> เขียนชื่อคุณและวาดขอบด้วยปากกากาว ฉันเลือกสไตล์ตัวอักษรแบบฟองสนุกๆ และคุณก็สามารถเลือกสีเองได้ อย่าลืมด้านในด้วยล่ะ ให้เป็นเหมือนตัว E ทีนี้ก็ถึงเวลาลงสี ใช้กาวลงสีในทิศทางที่ต่างกันให้เห็นอักษรชัดเจนขึ้น หรือทำให้สิ้นสุดปลายปากกานั้นชัดเจนขึ้น เพิ่มการตัดขอบเข้าไป ไหนดูซิว่าใครจะหยิบกระเป๋าผิดอีก หา นี่ไม่ใช่ชื่อฉันนี่ เมดิสัน <laughs> เกือบไปแล้วสิเนอะ <laughs> ป้ายชื่อช่วยชีวิตเลยนะเนี่ย โอ้หนาวจังเลย ฉันเผลอหลับบนโซฟาอีกแล้วเหรอ ว้าวไงจ๊ะผมยุ่งเหยิง หวีอยู่ในนั้น แล้วก็มีขยะอื่นอีกเป็นกอง แหวะใยแมงมุมเกาะเต็มไปหมดเลย แต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะ หวีใช้งานไม่ได้เหมือนเดิมแล้ว ทำไมถึงพันกันเละขนาดเนี้ย โอ้ย กระจุกนี่ใหญ่เบ้อเริ่มเลย โอ้ นี่มันบ้าบอใช่ไหม ออก เดี๋ยวนี้ เร็วสิ โอ้ย ว้าว กระจุกนี้ควรจะอยู่บนหัวฉันสิ ของพังๆทำให้เป็นแบบนี้ได้ไงเนี่ย โอ้ช่างเหอะ ใช้เล็บฉันแทนก็ได้ หรืออาจจะไม่ มีอะไรที่ใช้ได้แถวนี้บ้างไหมนะ ไม้พายจะใช้ได้ไหมอ่ะ แน่นอน ใช้ปากกา3มิติทำซี่หวี วิธีนี้ใช้เวลาหน่อยนะ แต่ได้ผลลัพธ์คุ้มค่าแน่นอน คุณทำซี่ให้ยาวหรือสั้นตามต้องการได้เลย ทำไปเรื่อยๆจนทั่วทั้งไม้พาย และได้เวลาเล็ม ตัดออกครึ่งหนึ่งกำลังดี นี่ไง คุณได้แปรงไว้ใช้เองแล้ว จะไม่มีผมพันกันยุ่งเหยิงอีกต่อไป ผมฉันจะเรียบลื่นสุดๆไปเลย แล้วก็ไม่ต้องใช้เงินสักแดง ตอนนี้ผมฉันสวยเลยใช่ไหมล่ะ ความคิดสร้างสรรค์นี่มันเยี่ยมมาก แล้วก็เหนื่อยด้วย
โอเค ฉันว่าเลเวลนี้น่าจะไปได้สวย เอาล่ะ ตามหากล่องสมบัติอันสุดท้าย ทำได้อยู่แล้ว นั่นเขาทำอะไรอยู่น่าดูน่าตื่นเต้นเชียว ฉันเกือบผ่าน dungeon นี้แล้ว ขอเล่นบ้างสิ ฮะ โอ้ไม่ ฉันกำลังเล่นอยู่ นะ เฮ้ย ก็บอกว่าไม่ไง ฉันเล่นอยู่ นะนะนะ บอกว่าไม่ ก็แล้วแต่ไม่เห็นต้องขึ้นเสียงใส่กันเลย แล้วเครื่องดื่มมาหมดอะไรตอนนี้เนี่ย ฟังนะ ฉันจับตาดูอยู่ อย่ามาเล่นเด็ดขาด ฉันจับตาดูอยู่ อย่ามาเล่นเกมนะ นัวเนียจัง เอาล่ะ เขาไม่อยู่แล้ว ตาฉันเล่นบ้าง ปล่อยไว้แบบนี้ก็เสร็จสิ คิดว่านายเล่นเก่งอยู่คนเดียวหรอ รอดูได้เลย เย้ ฉันก็เก่งเหมือนกัน ตานั้นยังเก่งไม่ได้ครึ่งหนึ่งเลย เจอหน่อย เอาหน่อย แบบนี้หน่อยเป็นไง เอาไม่นะ ฉันเผลอปัดแก้วของเขา อีสวยแล้วฉัน ไม่ แตกเลยอะ จะทำไงดีเนี่ย เขาต้องจับได้แน่เลยว่าฉันอยากมาเล่น เดี๋ยวก่อนนะ รู้แล้ว เอาล่ะ เจ้าแก้ว มากับฉันด่วนเลย ทีนี้ก็ใช้ปากกา3 มิติ มันต้องช่วยฉันได้อยู่แล้ว ก็แค่วาดตามรอยส่วนที่แตกไป โอเค โอเค ดูเหมือนจะ work อยู่นะ วาดต่อไปอย่าหยุด แล้วก็ซ้ำอีกนิดนึงตรงฝั่งที่มันแตก แล้วก็ข้ามไปอีกฝั่ง เหมือนกับเอาด้ายมาเย็บ หรือไม่ก็เอาผ้ามาปาด ต้องวาดซ้ำอีกสักหน่อย ไม่จำเป็นต้องสวยเป๊ะนักหรอกมั้ง สิ่งสำคัญคือฉันต้องวาดเส้นเป็นฐานมันก่อน โอเค เกือบเสร็จแล้ว และในที่สุด น่าจะซ่อมได้แล้ว ฉันทำสุดฝีมือแล้วล่ะอู้ไม่ เขากลับมาแล้ว ต้องรีบไปจากตรงนี้ เร็ว ไปที่เก้าอี้ก่อน รอดแล้ว เธอทำตัวลุกลี้ลุกลน ฉันจับตาดูอยู่นะ ฉันว่ามันมีอะไรแปลกๆพิกลแฮะ เหมือนมีบางอย่างหายไป หรือคิดไปเองนะ เอาล่ะ มาเติมเครื่องดื่มกันดีกว่า ต้องจิบน้ำให้พอถ้าอยากผ่านด่านนี้ไปได้ ฮ่า เยี่ยมเลย จะรู้ตัวไหมนะ เอ๊ะ ทำไมแก้วฉันเป็นแบบนี้เนี่ย ลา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  เอ๊ะ หรือว่าเธอก็ไม่รู้ไม่เห็นเหมือนกัน ช่างเถอะ เล่นเกมต่อดีกว่า
โอ้ยฉันต้องชนะแน่ เอ้ยต้องพักสักหน่อยละ จ้องหน้าจอเยอะๆก็ทำให้ง่วงนะโอ้เยี่ยม น่าสนใจแฮะ โอ้ อะไรอ่ะ ไม่ใช่แมวใช่ไหม <gasps> แว่นตาของเมดิสันนี่โอ้ยเธอต้องฆ่าฉันแน่ๆ โอ้ยเจ้าก้นใหญ่ๆของฉัน แต่จะว่าไป ปากกาเนี่ยซ่อมได้แน่ อย่างแรกวาดกรอบเลนแบบนี้ แล้วก็ยึดกับขอบไว้ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งเลน ดูคุ้นๆไหม ทีนี้ที่ต้องทำต่อไปก็คือทำให้มันเชื่อมกัน อันนี้สำหรับส่วนหู และเรียบร้อย สำหรับฉันมันดูดีเลยล่ะ ค่อยๆ ค่อยๆนะ ก็เกือบไปแล้ว <laughs> พอดีเลยล่ะ ฉันหลับทั้งที่ใส่แว่นอยู่อะเหรอ พระเจ้า ฮะ แปลกแฮะ ฮู้ สำเร็จ เหนื่อยจริงๆ ไม่อยากเชื่อเลยอะนี่คือการค้นพบที่น่าทึ่ง ค่อยๆปาด นี่เป็นตัวอย่างที่ perfect ของเครื่องปั้นดินเผาโรมัน ฉันจะดังแล้ว ต้องเก็บไว้ในที่ปลอดภัย โอ้ฉันวางนี่น่าจะได้ สวยมากเลยอะ ได้เวลาทำความสะอาดฝุ่นเต็มไปหมด หอถ้วยมาอยู่ตรงนี้ได้ไงน่ะ ทั้งเก่าแถมสกปรกด้วย แต่ฉันรู้วิธีว่าจะซ่อมมันยังไง วางถ้วยคว่ำแบบนี้ เอาแผ่นอลูมิเนียมฟอยล์มาปั้นให้เป็นลูกกลม ทากาวเล็กน้อยบนลูกบอลอลูมิเนียมฟอยล์ แล้วให้ติดที่ก้นถ้วย ติดเพิ่มอีก3ลูก ปั้นอลูมิเนียมฟอยล์แบบนี้แล้วติดที่ด้านข้างของถ้วย และติดฟอยล์ยาวที่อีกด้านหนึ่ง ตอนนี้หยอดกาวสีลงบนฟอยล์ ให้แน่ใจว่าไม่เหลือพื้นที่ว่าง หยอดกาวบนถ้วยด้วย เริ่มที่ขอบถ้วยแล้วปล่อยให้กาวไหลลงมา พอกาวแห้งเราก็จะได้ถ้วยแบบนี้ อย่าลืมใส่หน้ายิ้มล่ะ ค่อยดูดีขึ้นหน่อย นี่แม่ครับ เห็นโบราณวัตถุของผมไหมมันเป็นถ้วยเล็กๆ ดูเก่าๆอ่ะ แม่ซ่อมแล้วนะ เห็นไหม ไม่จริงนะแม่ งานทั้งชีวิตของผมพังหมด ไม่ชอบเหรอลูก
ไม่ อันนี้ด้วย ไม่มีอะไรที่ใส่ได้เลย ไม่ได้เลย อันนี้แย่มากเลยแหวะ ตู้เสื้อผ้าฉันมีแต่ชุดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แย่แล้วสิเรา
หอ เกิดอะไรขึ้นในนี้เนี่ย
อุ๊ย หนูไม่มีอะไรใส่เลยอะ
พูดบ้าอะไรของลูก ดูเสื้อผ้าที่กองอยู่ด้วย
เจ๊ก็สาชวนหนูไปออกเดท
อ๋อ เจ๊กเหรอ ตายแล้ว เราจะทำไงกันดี
หรือว่าเสื้อตัวนี้พอได้ไหมพ่อคิดว่าไง หรือจะเป็นเดรสสีแดงตัวนี้ดีมันดูเวอร์ไปไหม
พ่อก็ไม่รู้ว่าใส่แล้วจะสวยไหม
เฮ้คิดอะไรออกแล้วเฮ้ย ลืมไปว่ามีเสื้อครอปตัวนี้อยู่โอ้แต่ไม่มีเครื่องประดับใส่คู่กันเลย
เดี๋ยวนะ พ่อรู้แล้วว่าเราต้องทำยังไง
หาทำยังไงคะอ๋อจริงด้วย พ่อฉลาดจังเลยน่าจะมีอะไรอยู่ในนี้บ้างแหละ ไม่มีอะไรเลยสิ้นหวังแล้วมันจะต้องเป็นเดทที่แย่ที่สุดในชีวิตยกเลิกเขาเสียดีกว่า
มันต้องพอมีอะไรให้เราทำกันได้บ้างสิ
หนูไปเดทแบบไม่มีต่างหูไม่ได้นะ ไม่ได้เลย
ไม่รู้จะช่วยยังไงดี หมอนรองคอนี่ แล้วก็ปากกา3 มิติ ลูกรัก พ่อหาวิธีได้แล้ว
ฮะ โอ้ตายจริง หนูว่าน่าจะพอได้ โอเค เรามีรูปภาพของแตงโมอยู่ เราแค่ต้องวาดตามมัน เริ่มต้นด้วยการวาดเส้นขอบด้วยหมึกดำ วาดไปให้ทั่วๆเส้นขอบนี้เลยนะ ทีนี้ก็มาวาดเส้นที่อยู่ด้านในบ้าง โอเค ออกมาสวยใช้ได้อยู่เหมือนกัน แต่ยังไม่เสร็จดี ต้องวาดต่อไปอีกนิด เสร็จแล้วก็มาระบายสีแดงเนื้อแตงโม มุมตรงนี้จะต้องเปลี่ยนเป็นสีแดงด้วย แบบนี้เลย ทำแบบนี้ไปจนหมด ต่อไปก็เปลือก สีเขียวนี่ก็ดูเข้าท่า สนุกจัง วันหลังทำอีกดีกว่า ตรงนี้ต้องใช้สีเขียวเข้มหน่อย จากนั้นก็ใช้สีดำมาวาดเป็นเมล็ดแตงโมด้วย วาดลงบนเนื้อสีแดงเลย ใช่ อีกเมล็ดหนึ่งไว้ตรงนี้ดีกว่า เย้ เสร็จแล้ว ดูดีจังเลย รักเลยแหละ และแน่นอน ฉันต้องทำอีกข้างหนึ่งด้วย แล้วก็ใส่ตะขอต่างหู เย้ ออกมาดูดีแบบเหลือเชื่อเลย ชอบมากๆเลยค่ะ ขอลองใส่ก่อนนะ ดูดีมากเลยใช่ไหมคะพ่อ ขอบคุณมากนะคะ ไอเดียของพ่อนี่ฉลาดล้ำจริงๆ ได้เวลาไปเดทกับเจคแล้ว
ได้เลย ขอให้มีความสุขนะลูกพ่อ อ๋อ แล้วหมอนรองคอหายไปไหนนะ อ๋อ นี่ไง ค่อยยังชั่ว เอ๊ะ นี่อะไร อ๋อ รูปถ่าย ดูสิ มีความสุขกันมากสินะ น่ารักมาก
เฮ้ ไงไบรอัน ผมมีของมาให้อ่ะ จริงเหรอ ให้ฉันน่ะเหรอ ต้องเปิดยังไงอ่ะ เดี๋ยว ไม่ ฮีโร่ของฉัน เกือบไปแล้ว โอ้ได้ไอเดียแล้ว เพื่อปกป้อง iPhone ที่คุณต้องการก็แค่ปืนกาว เริ่มทากาวที่ขอบของ iPhone ระวังล่ะให้แน่ใจว่าไม่ทาทับกล้องนะ ให้กาวไหลไปตามขอบของโทรศัพท์ เราต้องให้มั่นใจว่าโทรศัพท์จะไม่เป็นไร แล้วก็ทาให้ทั่วโทรศัพท์เลย ทากาวให้ทั่ว ให้แน่ใจว่ามันมีชั้นหนาๆ พอทากาวทั่วแล้วก็รอให้แห้ง ตัดกาวส่วนเกินแล้วก็จะได้เคสโทรศัพท์ที่ไม่เหมือนใคร คิดว่าไง โอ้โห เยี่ยมเลยอะ ขอบใจนะ ไบรอัน อุ้ย เฮ้ย ว่าไงเอวา วันนี้เฉิดฉายสุดๆเลยนะ นั่นใช่ของจริง อย่านะ นั่นเดวิดเหรอ ไม่นะ ผมฉัน มันควรจะเซ็กซี่สิ โอ้ย ผมยาวงี่เง่าเอ้ย คอยยังชั่ว แต่คงไม่ได้สนใจฉันด้วยซ้ำ เอวาดึงความสนใจไปหมดเลย จริงเหรอเนี่ย ลองอีกรอบสิ ลองเอาของ ฮะ ของของฉันร่วงไปหมดแล้ว วันนี้ต้องมีอะไรดีๆบ้างสิ ไงเดวิด ว้าว ดูต่างหูของแอนนี่สิ เฮ้ย ฉันเหรอ เดี๋ยวสิเธอ เธอไปไหนแล้วล่ะ เธอชอบจริงๆเหรอ ต่างหูเนี่ยพิเศษมากๆเลยนะ ส่งข้อความใน IG มานะ แอนนี่คิดว่าตัวเองเนียนมากสินะ แต่ต่างหูของเธอก็สวยจริงๆ ฉันชอบต่างหูของเธอนะ ฉันช่วยเธอทำได้นะ วาดโครงร่างใบไม้ด้วยปากกา3มิติ ลงสีด้านในด้วย เหมือนใบไม้ของจริงเลยเห็นไหม พอแห้งแล้วก็ให้ติดกับสายโซ่ จากนั้นเติมใบไม้อีกใบไว้ด้านล่าง Mix and Match ตามใจเธอเลย สวยจัง อันนี้ขอบใจจ้า อย่างน้อยมันก็ดูแพงอยู่นะ
อะไร นี่มันอะไรเนี่ย ฉันไม่เข้าใจอะไรเลย นี่อย่ามาแอบดูคำตอบฉันนะ เราจะทำยังไงดีล่ะทีนี้ ทีนี้ฉันเรียกใครมาทำข้อนี้ดีนะ หยุดซ่อนหลังหนังสือได้แล้ว เธอน่ะขึ้นมาทำสูตรนี้เลย อะไรเนี่ย ไม่ยุติธรรมเลย ฉันอยากทำสูตรนี้นะ โอเค ครูเขียนสูตรไว้บนกระดาน เธอทำตามสูตรที่เขียนไว้ เธอเริ่มกับอันนี้ได้เลย ทำสิ นี่แลบทดลองนะ ต้องลงมือทำจริง โอ้ ครูมีสายเข้า แต่เธอทำไปนะ เดี๋ยวครูมาดูผลลัพธ์ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าครูให้ฉันผสมสูตรนี้ นี่ เฮ้ เริ่มที่บีเกอร์อันนั้นน่ะ อะไรนะ ไม่ใช่อันนั้น อีกอันนึง เธอหมายถึงสีแดงนี่หรอ โอ้ย เธอนี่มันอันนั้นน่ะ เดี๋ยวนะ หลอดเล็กนี่หรอ เยี่ยม โอเค ฉันว่าฉันได้ละ <laughs> สนุกแน่ๆ เดาว่าฉันต้องผสมมันเข้าด้วยกันแล้วนะ อะไรน่ะ มันระเบิดเหรอ เธอหลงกลเข้าเต็มเปาเลย เกิดอะไรขึ้นน่ะ ไม่นะ ฉันทำโต๊ะครูทะลุเป็นรูเลย ครูต้องเห็นรูแน่ๆเลย ฉันไม่รอดแน่เลยทีนี้ โอ้ยเธอนี่มันแย่ที่สุด <laughs> ฉันจะทำไงล่ะทีนี้ ฉันไม่อยากโดนไล่ออกนะ เดี๋ยวนะ ปากกา3 มิติ โอเค ฉันจัดการเรื่องนี้ได้แน่ๆ โชคดีที่มีสีขาวเหมือนโต๊ะพอดี เริ่มด้วยทำเส้นไขว้ตรงที่รูนี้ ทีนี้ก็ทำเหมือนกันที่ไขว้กลับมาอีกข้างหนึ่ง ฉันแค่ต้องรีบทำให้เสร็จก่อนที่ครูจะกลับมาเท่านั้นเอง บางทีครูอาจจะไม่เห็นรูนี้ก็ได้ เกือบเสร็จแล้ว อีกนิดเดียว โอเค เรียบร้อย ฉันจัดการเจ้ารูนี้ได้แล้ว ทีนี้ก็เอาขวดทดลองนี้มาปิดไว้ ที่เหลือก็แค่ทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น โอ้ เธอยังอยู่นี่เหรอ ทำได้ดี ไปนั่งที่ได้ ฮู้
ระวังหน่อย ไม่มีมารยาทเลย ช่างเหอะ ฉันต้องแต่งตัวแล้ว เข็มขัดนี่น่ารักจัง แต่มันเล็กไปหน่อยอะ โอ้ไม่นะ เล็บฉัน พังหมดแล้ว หายนะชัดๆ <gasps> ดูเธอสิ เล็บฉันใหญ่ขี้แพ้ เธอนี่แย่ที่สุด ไม่เป็นไร ฉันจัดการได้ นี่อาจจะมีประโยชน์ นึกออกแล้ว สำหรับการซ่อมเล็บฉุกเฉิน เริ่มด้วยการแปะเทปไว้เหนือเล็บ ใช้แท่งไม้กดเทปรอบเล็บของคุณ จากนั้นใช้ปากกาวาดขอบ แล้วแกะเทปออกจากเล็บ วางเทปไว้บนพื้นผิวเรียบ แล้ววาดส่วนที่เหลือของเล็บให้เป็นทรงวงรี ใช้ปากกา3มิติ และเติมรูปเล็บให้เต็ม ระวังอย่าให้ออกนอกเส้นล่ะ ต่อไปทำให้พลาสติกโค้งเล็กน้อย อาจจะใช้ดินสอมาม้วนหรืออะไรที่คล้ายๆกัน แล้วเอาเล็บปลอมออกจากเทป ค่อยๆทำล่ะ เราไม่อยากทำเล็บหักอีก ใช้กรรไกรตัดเล็บส่วนเกินออก ใช้ที่เขียนไว้เป็น guideline ที่เหลือก็แค่ใส่มัน ทำแบบนี้กับเล็บอื่นแล้วจะได้เล็บปลอมสวยๆ ดูดีเลยล่ะ ว้าว ตอนนี้ฉันพร้อมแล้ว ผู้มันดูน่าทึ่งมากเลย ฮะ นี่ระวังหน่อย หยุดนะ ถอยไป มีปัญหาอะไรเนี่ย ดูเวลาสิ ได้เวลาทำความสะอาดแล้ว ออกไปเลย พอกันที เอานี่ไปกิน หนีให้ได้ก็แล้วกัน เป็นไงล่ะ
โอ้ยการบ้านนี้ทำให้ฉันปวดหัวอยู่นะ แต่ก็ต้องทำต่อแหละ ยังทำไม่เสร็จเลยแต่เหนื่อยแล้วอะงีบแป๊บหนึ่งแล้วกัน คิดสิ ใช้แล้ว นี่ไง ทำแบบนี้ไงล่ะ สูตรแล้วก็วิธีแบบนี้ช่วยให้ได้คำตอบแล้ว แน่ล่ะ จะลืมทฤษฎีนั้นได้ยังไงกัน ว้าว ดูเธอสิ เจ้าแม่คณิตไว เธอทำฉันทึ่งเลย คิดอีกนิดเดียวเอง เดี๋ยวนะชัยโย คิดออกแล้ว กันบ้านฉัน กันบ้านฉัน เปียกเละเทะหมดเลย ไม่นะ โอ้พระเจ้า การบ้านฉัน มันเปียกหรือเปล่า ขอบคุณพระเจ้า ดีนะที่เป็นแค่ความฝัน นี่เธอทำการบ้านเสร็จยัง โอ้ทำไมมองฉันแบบนั้นล่ะ เธอโกรธอะไรฉันหรอ ไม่นะ ไม่ได้ จะเสี่ยงไม่ได้ แต่ฉันต้องการก่อนมันจะทำปัญหา ได้เวลาปากกา3มิติ ถ้าอยากเห็นอะไรไหม ต้องคว่ำแก้วนี้ก่อน แล้วก็ใช้ปากกา3มิติวาดตามรอยปากแก้วนี่ วาดให้รอบเลย เรียบร้อย แล้วก็เอาแก้วออก ทีนี้ต้องระบายข้างในให้เต็ม วิธีที่ง่ายที่สุดก็คือระบายขึ้นลงไปเรื่อยๆ ไม่ต้องคิดมากถ้าเส้นมันจะบิดบิดเบี้ยวๆไปหน่อย ไม่จำเป็นต้องเป็นเส้นตรงเป๊ะ เรียบร้อย อีกนิดนึงก็เสร็จแล้ว เสร็จ ทำฝาปิดแก้วเรียบร้อยได้แล้ว แต่ว่านี่ยังไม่เสร็จนะ ต้องวาดเส้นโค้งๆตรงนี้เพิ่มอีกหน่อย วาดมันให้ต่อเข้ากับตรงฝา ทีนี้ระบายมันให้เต็มเหมือนกัน แล้วพอทำตรงนี้เสร็จก็เพิ่มรอบๆปากแก้ว ตรงที่ทำเพิ่มก็ต้องระบายให้เต็มเหมือนกัน เย้เรียบร้อย ทีนี้ก็ต้องลองดูว่ามันอยู่ไหม เยี่ยมมันปิดได้อยู่นะ เจ้าฝาปิดปากแก้วอันน้อย ว้าวไม่อยากเชื่อเลยว่าเธอทำฝาปิดนั่น แล้วดูสิ ฉันก็ยังใช้มันกินน้ำได้ปกติ แล้วก็ปิดฝากลับเข้าไป ทีนี้ฉันก็ไม่ต้องกังวลแล้วว่าใครจะทำการบ้านฉันเละ ไม่ต้องมีอะไรมาหกใส่สมุดแล้ว
คืนนี้เป็นคืนสำคัญ ว้าว มันขนาดนั้นเลยเหรอ เออ นี่น่าจะช่วยดับกลิ่นได้ เรียบร้อย เธอใกล้จะมาถึงแล้ว ถึงเวลาแล้ว ไปอยู่ในนี้นะเจ้าแหวน เธอมาแล้ว เฮ้ย ว่าไง ที่รัก เธอต้องไม่เชื่อแน่เลย ทำไมเธอไม่ทานของหวานหน่อยล่ะ ได้สิ ก็วันนี้ที่ทำงานน่ะอ๋อฮะ โอ้โอ เธอไม่ได้กลืนมันลงไปใช่ไหม อะไรนะ เธอมองไม่เห็นแหวนเหรอ ฉันใส่มันไว้ในขนมอ่ะ ถ้าจะไม่ดีแล้วล่ะ ไม่เลยสร้อยคอเธอ อะไรนะ ไม่มีอะไร เดี๋ยวนะ เห็นที่หนีบผมเครื่องนี้ไหม เอากระดาษแว็กซ์พันรอบๆ แล้ววางลูกปัดข้างใน แล้วกด ว้าวเจ๋ง ทีนี้ก็ดึงออกมาเป็นชิ้นเดียว แล้วพันมันไว้รอบๆ marker ตอนนี้มันจะแข็งตัวเห็นไหม เบตตี้ อะไรหรอ โอ้ เธอจะทำให้ฉันเป็นผู้ชายที่โชคดีที่สุด และแต่งงานกับฉันได้ไหม โอ้ โอ้ เสียงอะไรอ่ะ ไม่มีอะไรดีกว่าชิงช้าแล้วล่ะ ฉันมาหาแล้วแคลร์วู้ฮู้ ดูสิฉันวิ่งได้เร็วแค่ไหน ไม่มีอะไรหยุดฉันได้ ขอบคุณที่ดูกันนะว้าว มือถือฉัน ใครก็ได้รับมันที ฉันรับเอง ฉันรับเอง ได้แล้ว เกือบไปแล้วสิ ไม่นะ หวังว่าจะไม่เป็นรอยนะ ทำไมไม่ใส่เคสมือถือเล่า แต่มันดูเหยมากเลยอะ ความชอบส่วนตัวน่ะ รู้แล้ว ถ้าคุณอยากได้เคสโทรศัพท์สุดน่ารัก ให้ใช้ปากกา 3D ออกแบบ เดาได้ไหมฉันกำลังวาดอะไร ใบให้นะ มันมีหลายสีเลยล่ะ ดีนะเนี่ยที่ฉันมีสีครบ ทีนี้ก็เป็นสีเขียว สิ่งสำคัญคือวาดหลายเส้น และหลังใช้สีเขียว ฉันจะเติมสีฟ้าแสนสวยเข้าไป ลองดูเส้นสวยๆผู้นี้สิ ตอนนี้เราใกล้เสร็จแล้วล่ะ อ๋อ ฉันลืมดวงอาทิตย์ไปได้ไงเนี่ย นี่จะทำให้ทุกอย่างสดใส แล้วพอมันแห้งก็เอาไปใส่มือถือได้เลย ดูเคสมือถือใหม่ของฉันสิ ไม่เหยแล้วใช่ไหม ฉันละภูมิใจจัง ทีนี้กลับมาเรื่องของฉันต่อ เธอไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยเหรอแคลร์ แหละโอ้ หวัดดี เรื่องผู้ชายสินะ ได้เลยค่ะ ไหนดูซิว่าฉันทำอะไรได้บ้าง โอเค คุณเห็นอะไรเหรอ สำรับไพ่ โอ้เจ๋งเลย ช่างมันเถอะ งั้นเหรอ อย่าห่วงไปเลย ลูกแก้ววิเศษจะบอกทุกอย่างเอง ลูกแก้ววิเศษแสดงให้ข้าเห็นถึงความหมายของรักแท้ ปกติแล้วเป็นแบบนี้เหรอ โอ้ สิ่งที่ฉันเห็นมันช่าง ฉันว่าฉันไปดีกว่า เดี๋ยว ฉันมีอะไรบางอย่างให้เธอ ใช่แล้ว นั่นล่ะ เทอีพ็อกซี่ลงบนสีผสมอาหารสีแดงเล็กน้อย แล้วผสมให้เข้ากัน น่ารักใช่ไหมล่ะ จากนั้นเทลงในแม่พิมพ์ที่คุณต้องการ พอมันแข็งตัวก็แกะออกจากแม่พิมพ์ แต่ยังไม่เสร็จหรอกนะ สร้อยคอพร้อมแล้ว ดูสิ ฉันชอบสร้อยเส้นนี้ สวยมากเลย โอ้ เขาชอบฉันเหรอ ขอบคุณนะคะ ขอให้สนุกนะ บาย ไปกันเถอะ วันทำงานอีกวันของฉัน นี่เอาสร้อยนี่ไป เดี๋ยว จูบฉันเถอะ เธอคือรักแท้รักเดียวที่ฉันมี Morning จูลี่แก้วมักใหม่ของฉันดูดีไหม โอ้ยน่ารักจังเลย ขอดูหน่อยดิ ไม่มีทางอย่าคนซุ่มซ่าม โหยก็ได้ ฉันต้องหาที่เก็บเจ้านี่ซะแล้ว ฉันวางน่าสูงดีนะ จูลี่ปีนขึ้นไปไม่ถึงแน่ๆ ต่อให้ใส่ส้นสูงก็ไม่ถึงหรอก บาย เธอไม่ได้มองอยู่ใช่ไหม ได้เวลาขโมยแก้วแล้ว ใกล้ถึงแล้ว ฉันต้องทำได้สิ เยี่ยม ไม่นะ ไม่อยากเชื่อเลย ฉันตายแน่ ต้องซ่อนหลักฐานก่อน ใครจะมาดูใต้นี้กันล่ะ ปากกา 3D เหรอ บางทีฉันอาจซ่อมแซมมันได้ มาเริ่มทำรูปร่างด้วยฟอยล์กันก่อน เมื่อทำจนทั่วชิ้นส่วนแล้ว ปล่อยให้มันแห้งแล้วก็เอาออก ต่อไปต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ มาเริ่มกันที่หัวใจสีแดง อย่าลืมลงสีด้านในด้วย ขีดเส้นขึ้นลงขึ้นลงไปเรื่อยๆ และเสร็จแล้ว ฉันต้องเงียบๆเข้าไว้ ได้แล้ว ไหนดูสิ โอ้ยแก้วนี้น่ารักที่สุด โอ้ยยามเช้าที่แสนสงบสุข ฉันเตรียมตัวดีกว่า ตื่นได้แล้ว อรุณสวัสดิ์ ได้เวลาแปรงฟันแล้วล่ะ ยังง่วงอยู่เลยอ่ะ โอ้โหจักรจีแฮะ ฟันสะอาดแล้ว โอ้ไม่นะ บางทีเธออาจไม่รู้ก็ได้ โอเค อะไรอีก เครื่องสำอางดูดี โอ้ ต่างหู ใส่ก่อนดีกว่า อีกอันอยู่ไหน อย่ามองหนู หนูไม่รู้ เธอไม่สงสัยเลย แปลกชะมัด ฉันทำไงดีอะ ฉันว่าฉันได้ไอเดียแล้ว ใช้ปากกา3มิติ เริ่มด้วยการวาดสามเหลี่ยมแบบนี้ วาดให้เส้นติดกัน พอถึงฐานของสามเหลี่ยมแล้วเริ่มใช้อีกสี เราต้องการทำแตงโม ใช้สีเขียวคนละเฉดสำหรับเปลือก แล้วก็เพิ่มจุดสีดำสำหรับเม็ด ใส่จุดสีดำให้ทั่วส่วนสีแดง พอเสร็จแล้วพลิกกลับและเพิ่มสตั๊ดต่างหู ดูอินเทรนด์แล้วก็น่ากิน แต่เรายังไม่เสร็จ ใช้ปากกา3มิติเพื่อวาดเส้นเล็กๆ ทำแบบเดียวกันกับอีกฝั่งหนึ่ง เราอยากทำรูปทรงใบไม้ ดูดีนี่ คว่ำใบไม้และติดหลอดใส่ชิ้นเล็ก ใช้กรรไกรตัดหลอด นี่จะทำให้ใบไม้ติดกับหู ว้าว ดูดีจัง ฮะ เออ หนูอยากเป็นช่างประปาน่ะ ว่าแล้วเชียว